สวยครับบรรยากาศน้ำ
สวัสดีค่ะสาวหนองบัวแดงพาเที่ยว
เออเอาเข้าไป
วันนี้
ปีที่แล้วก็
พามาไกลเลยนะคะ
ไม่มีต้นข้าวแรงปีนี้น้ำท่วมเอา
พามาดูน้ำท่วมที่บ้านอ่างทองหมู่สาม
ปีแรกไม่ได้ข้าวปีนี้ปีนี้ได้น้ำ
ตำบลท่าอ่าง
เออไม่ได้ข้าว
อำเภอโชคชัย
ได้ได้ขาย
จังหวัด
ขายสร้างในรีสอร์ทได้หมดเลย
นครราชสีมานะคะ เนื่องมาจากแม่น้ำมูลนะคะ แม่น้ำมูล จากเขื่อนลำพระเพลิงค่ะ จากเขื่อนลำพระเพลิงนะคะ น้ำแม่น้ำมูล ขึ้นนะ ก็อ่างลำพระเพลิงกักเก็บไม่ไหวนะคะ ก็ปล่อยน้ำ ออกมานะคะ
ส่งไปเลยเขาจะมาบริจาคช่วยเหลือพวกเออ น้ำท่วมในการยกยอด้วย ไงอุ้ย
ไอ้แกมานั่งดูเฉยๆนะ เออมึงดักเปล่า เอาคนอยากดู เออ ไปเลยจักรยาน
ไปไปไปดูไงที่พวกแสวงหาโชค คุณนุ้ย พวกแสวงหาโชคกัน โอ้ ได้ไหมเนาะ โอ้คงจะมันคือจะหมานเลยเนาะ
เฮ้ยล้างนู่นน่ะดูไหมเนี่ย
โอ้
เอามือ เอามือไหนเลย กูล้างออก จะหิน แม่ตะบด
ไป ไป ไม่ต้องมาอีกหรอก มาไม่ได้มาหาปลา
โอ้ได้หลายเลยแก
ไปแล้วนะ
เอ้นี่นัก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 แสวงหาโชคเลยแกนี่เสียงโชคเลยนี่ แบบก็ไปแบบสอนพลอยเพชรพลอยแถวจันทน์น่ะ
เออลูกปลานิ้น
โอ้ได้หลายเลยแกนี่
ลูกปลานิ้น
จะมีเด็ก หลายแล้ว
เออนี่คนมันหมานอยู่
ใช่
เอาเอาถ่ายปลาไปมั่ง
อะไรกี่บาทแล้ววะเนี่ย
เออ
โอ้
คนนั้นเขาสั่งเลยเว้ยฉันก็จะเอาไปมกมึงก็เขาบอกเขาสั่งแล้ว
ขายยังไงนี่ เขาขายยังไง
ถวย
ขายเป็นถ้วย
ลองเร็วจะเอารถใหญ่มาขัดกับเครื่องน้ำคูขวดนะ
ถ้วยละบาท โอ้ถ้วยละยี่สิบบาท นี่น้ำเนาะ เขามันจะได้ไหมหนุ่ยนี่ได้ตรงเนาะ
ก็ยังวะ
กูกลัวมันจะเปื่อยนะเว้ยมัน
กูกลัวมันจะเปื่อยตูดอ่ะนะ
เพราะว่ามันของมันกำลังวัวด้วย
นั่นดิเขามันอ้ว วันนี้มาก็ได้พอถวยยัง แต่มาเอางั้นไปเอาสูบมาทุนน้ำออกก่อนไป ไม่มีปลา
ปลาไม่หมานเลยบอดเอ้ยไม่หมานไม่หมานมันเนี่ยหนักแสวงหาโชคไม่ได้ต้องไปหาจานแดง
ยังบอกว่าไม่
ไปหาจานแดงรดน้ำมนต์นะมันจะได้
ไปจัดเด็กมาท้าก่อนไปได้
ไม่เดี๋ยวน้ำมันเยอะนู่นน่ะ
เออ
ไปด้วย
โอ้ได้อยู่ได้อยู่
ไหนพ่ออยู่ตรงไหน ยาย ยาย
มันก็บอกแล้วรถมาล้างขี้โคลนจะก็จะตีไว้เออมี
นี่ไปเอารถมาล้างไหม
ขวางทางเขาดิ
เออเขาจะกล้าผ่านนี้
เอามาเลย
เดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวเองก็ไปกับถินอีก รถเองนี่กินได้ แกพ่อถวยแล้วนี่ประดำ จงไว้นี่ ยักษ์ไม่รู้ ป้าก็ไม่รู้ ป้าก็เพิ่งมา
ขายไปเท่าไหร่ ตัวละยี่สิบกัน
ขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะ กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย